ครับ โก๋แหล่พาแซ่บ มา พากินเมี่ยงมื้อนี้น้อง มากินเมี่ยง มากินเมี่ยง เคยกินบ่ไอ้เมี่ยง ไอ้แมง โอ้ย เอิ้นบ่ถืก เอิ้นแมงหยังล่ะ แม่เป้ง เอิ้นแม่เป้ง เอิ้นบ่ถืก มันบ่ทันได้ถอนบ่ <laughs> เว้าบ่ถืก เลยเป็นอึกๆ อักๆ อยู่ เว้าบ่ถืกเนาะ เพราะฉะนั้นเอาจักหน่อยก่อน เฮ็ดเป็นกับแกล้มไปในตู้ครับ มีก็มีแหละ นี่แม่เป้งคั่ว ใส่ใบตะไคร้ แล้วก็กระเทียม หอมแดง พริกทอด มีบักนาวนำเด้อ คันผู้ใดมักกัน ให้มันซีดคักๆ แล้วก็ยอดผักกระโดน ฝาดๆ ตัด เรียบร้อยครับ โอ้ คืออยู่เด้เนาะ นี่ พอได้แก้อยู่แนวนี้ นี่ครับ พอดีคำครับ ได้การ เรื่องที่ว่า ได้ครับ ได้ ลองเฮ็ดดูนะครับ ง่ายๆ คั่วใส่เกลือ คั่วไฟอ่อน ใส่น้ำมันจักหยดหน่อยๆ คั่วไปเรื่อย คั่วมันกรอบไปเลย ชูรสโรยจักหน่อย ตามนั้นครับ ได้การเลย แซ่บ ความเบิ่นอยู่ มันคือแบบ ได้เขาก็ได้ ลองเบิ่ง มีแต่เขา บ่ต้องใส่หยัง ห่อแต่ใบซื่อๆ มันมีเฉพาะไอ้แม่เป้งอย่างเดียว มันจะเป็นรสชาติเป็นไง คือกันบ่ มันเป็นของธรรมชาติ ธรรมชาติโดยตรงนะครับ ธรรมชาติ มันความเปรี้ยวนิดๆ นะครับ มีความหอมของไอ้ใบมะกรูด อันนี้ของเรา มันธรรมชาติ นี่ตรงๆ เลย โอ้ ได้การอยู่ แซ่บอยู่ จังซี่ก็ได้ ลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ก็เรียกว่าได้การอยู่แบบนี้ก็ได้ พอได้อยู่ เป็นอาหารว่างๆ นั่งกินเล่นคุยกัน ถ้ามีหมู่หลายๆ อาจจะคักกว่านี้อยู่ นี่มันคนเดียว มันคนเดียว มันเลยบ่มีไผแย่งเนาะ ของบ่ว่าหยังหรอกครับ คุณบ่มีไผแย่ง มันบดไฟนี่ ห่อเลย กระเทียม หอม กระเทียม เอา มักกินกระเทียมผม บ่ค่อยมักหอมปานใด มักกระเทียม สุดยอดนะฮะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากติดตามโก๋แหล่นะครับผม ขอบคุณครับ